เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านพบกับผมนาย Shorty Bluejova คนเดิมกับ Ragnarok Mobile นะฮะ EP ที่ 14 แล้วครับ Quest Level 50 บวกนะฮะได้เลิกถึงเวลาทำสักทีครับ หลังจากที่ห่างหายกันไปน่าจะเป็นอาทิตย์เลยนะครับ โอเคนะฮะก็จากความเดิมตอนที่แล้วนะครับ ไม่รู้ EP ที่เท่าไหร่นะฮะเราก็ได้ทำ quest จนมันตัน ตัวเองต้องเลเวล50 ก่อนถึงจะทำ quest ต่อไปได้นะครับ ตอนนี้ผมก็ดันเล่นยันเลเวล52 เลยนะฮะก็ เมื่อเราเลเวล50 เนี่ย quest ต่อไปจะเปิดนะครับ ซึ่งก็คืออยู่บริเวณ Morocc นั่นเองนะครับ ถ้าในแผนที่โลกก็คืออยู่ตรงนี้นะครับ Morocc นะครับถ้าจากพรก็เนี่ยครับลงซ้ายนะครับ โอเคเนี่ย quest ของเราจะอยู่ที่นี่ แล้วก็วิ่งมาหาคนนี้ครับ นี่ก็คือจะเป็น quest หลักเลยนะครับ มันจะให้เราไปทำอะไรต่อก็ว่ากันอีก จะเห็นว่าผมมี quest เยอะไม่ต้องตกใจนะ คือ มันเป็น quest นู่นนั่นนี่ เป็น quest ปีกย่อยไม่ใช่ quest หลักนะฮะ ก็นะผมก็ดองไว้เยอะเหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมเล่น2ตัวใช่ป่ะ ผมต้องคุยตัวพีทด้วยนะครับ โอเคก็รับ quest นะฮะ เลเวล50เรียบร้อยครับ แล้วมันก็ให้ขึ้นไปข้างบนนะฮะ ตรงนี้มีให้แวะถ่ายรูปด้วยนะครับ นี่ผมยังไม่ได้ถ่ายเลยนะฮะ ผมอยู่ที่นี่ตั้งแต่เลเวล40แล้วอะคิดดูกันแล้วกัน ไม่ได้ถ่ายเลยถ่ายก่อน โอเค พีทก็ต้องถ่ายด้วยนะครับ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง คือผมเล่น2จอไง เพราะนั้นการทำนู่นทำนี่ของ อ้าวเฮ้ย เดี๋ยว มีมาริโอเน็ตโผล่มาครับ บางคนโจมตีมาริโอเน็ตไม่เป็นใช่ไหม ผมจะบอกว่าการโจมตีไอ้ monster ที่เป็นพวกวิญญาณหรือผีเนี่ย เราต้องไปเรียน skill ส่องผีมาก่อนอะ skill เสริมอะเดี๋ยวเปิดให้ดู skill เสริมส่องผีอะเป็นกล้องส่องผีอะเนี่ยรูปนี้กล้องส่องผีไปเรียนที่ขวาบนของพรอนเทล่านะฮะนั่นแหละไอ้ที่ตัวที่เรียน skill เสริมมีอยู่ตัวเดียวนะ เรียน skill ส่องผีเสร็จแล้วนะฮะก็ใช้กล้องส่องไปหนึ่งทีแล้วก็จะโจมตีมันได้นะครับก็นั่นแหละให้ใช้สู้กับ Whisper ด้วยอะไรด้วยนะครับก็นั่นแหละ อันนี้ก็บอกเป็นความรู้เพิ่มเติมกันแล้วกันนะฮะ สู้ยากเหมือนกันนะเนี่ย ไม่นึกด้วยว่ามันจะมีตัวอะไรแอบอยู่แถวนี้นะ โอ้โห มีคนช่วยฟันครับผมโอเคฆ่าได้เรียบร้อยแล้ว quest ผ่านปะวะไม่รู้อ้าวเฮ้ย เอ้าตีไม่ได้แล้วครับหมดระยะเวลาครับก็เดี๋ยวส่องใหม่ โอเคครับส่องใหม่ครับอ้าวน่าจะตายแล้วช่างมันยังไม่ตายยังไม่ตายขี้เกียจไปยุ่งกับมันละสู้กับมันนานเหลือเกินนะฮะ
肃静，保持警惕。肃静，
โอเคครับรับ
保持警惕，
quest ก่อนนะครับ
别惹麻烦。
โอเคคุยไปคุยมานี่ผ่าน quest เลยนะฮะ
清醒点，下肃静，别惹麻烦。
อ้าวเดี๋ยวนะ quest ถ่ายรูปผมยังไม่ผ่านอีกแล้วนะมันมี quest ถ่ายรูปอยู่นะฮะยังขึ้นอยู่เลยนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงเล่น2จอครับ โอเค เดี๋ยวถ่ายใหม่เดี๋ยวถ่ายใหม่ มันยังไม่ขึ้นว่าผมถ่ายผ่านเนี่ยเดี๋ยวผมถ่ายใหม่ก่อน นี่มันต้องถ่ายให้ติดนี่ครับ โอเค อันนี้ผ่านละ ถ่ายไปสัก3รูปเลยนะฮะ เอาล่ะวิ่งมาทางนี้ต่อนะครับมี quest เขียวด้วย quest ฟ้าก็คือ quest ประจำวันเนาะ น่าจะจำกันได้นะครับ แล้วก็มี quest กล้องด้วยนะฮะอ่ะไหนๆก็เจอ quest กล้องแล้วทำ quest กล้องด้วยนะครับ โอเค มันให้ไปถ่ายรูปที่ไหนแล้วเนี่ย ไม่รู้บริเวณไหนครับ ก็คือไม่ได้ขึ้นใน map นี้ก็คิดว่าไม่น่าจะให้ถ่ายที่นี่ น่าจะ map ข้างๆ หรืออะไรก็ว่าไป เดี๋ยวคุยต่อก่อนนะครับ คนนี้ครับ เพิ่งเปิดเนื้อเรื่องหลักครับอาจจะยังไม่มีการต่อสู้อะไรเกิดขึ้นนะฮะ
游客上门。想知道我们的从商之道吗？
โอ้มีใครไลน์มาหาผมไม่รู้นะครับ ผมปิดไลน์ก่อน เอาล่ะหลังจากที่คุย quest เสร็จแล้วนะครับ ก็จะมี quest ให้คุยอีก2ที่นะครับ ซึ่งไอคนเนี้ยเรามาคุยบ่อยอยู่แล้วคนขวา เพราะว่าเป็น quest ประจำวันใช่ไหมล่ะ ใครที่ทำ quest ประจำวันช่วงเลเวลประมาณ40 กว่าขึ้นมาเนี่ย ก็จะมีให้มาคุยกับไอตัวนี้นะครับ โอ้มีส่องด้วยนะ มีส่องเมืองด้วย เอาทีละคน โอเค มี quest โผล่ขึ้นมาอีกแล้วครับ quest เก่ายังไม่หาย quest ใหม่มาแทรกครับผม แล้วก็ให้คุยกับคนนี้นะฮะ อ่ะ คุย น่าจะพาไปทัวร์หรือเปล่า ไม่พาทัวร์นะครับ เพราะนั้นเดี๋ยวก็จะมี quest ให้ฆ่า monster ขึ้นมาอีก 45 ตัวนะครับ แล้วก็ให้หาของอีก 10 ชิ้น เรียกได้ว่าค่อนข้างโหดหินมากนะฮะ อ่ะ เดี๋ยว ผมรับ quest ที่ตัวพีทก่อนนะครับ ข้อเสียของการเล่น 2 ID ก็คืออย่างนี้นะครับ ก็คือคุย quest คุยอะไรก็เสียเวลา แต่ข้อดีก็อย่างที่เห็นครับทำให้ผมไม่เปลืองยาเลย <laughs> ไม่ต้องปั๊มยาเลย โอเค พีทรับ quest เสร็จแล้วครับ ก็เดี๋ยวไปขอรับไปรับ quest ตัวขวาด้วยก็แล้วกันนะครับ เผื่อมัน มีให้เราฆ่า monster เราจะได้ฆ่าไปชุดเดียวเลยก็แล้วกัน เอาล่ะ คราวนี้คุยกับ blacksmith หัวเขียวครับ ก็มี quest ผุดขึ้นมาครับ ให้ทำ quest ต่อครับ อ่ะก็เป็นฆ่ามอนนะฮะ ก็มีให้ฆ่าเจ้า เดี๋ยวเดินไปดูกันแล้วกัน มันมีให้ฆ่าไอตะบองเพชรอ่ะ แล้วก็เดี๋ยวมีของให้เก็บด้วยนะครับ10ชิ้นนะครับ เป็นพวก ใบไม้อ่ะอยู่บริเวณนี้เห็นไหมครับ ให้เก็บ10ชิ้นนะครับ แล้วก็ให้ฆ่ามูก้าอ่ะ45ตัวมูก้านี่คือไอตะบองเพชรอ่ะ45ตัวนะฮะ แล้วก็มีให้ฆ่า อะไรอีก25ตัววะเนี่ย เดี๋ยวค่อยเดินไปดูกันแล้วกันนะครับอ่ะเอาทีละส่วนก่อนเดี๋ยวเราขอเก็บของก่อนนะครับ เก็บ10อันเลยเหรอเนี่ย โอ้แย่จุง โอ้โห ผมเพิ่งเห็นครับว่ามันมีบาโฟจูเนียอยู่ตรงนี้ด้วยนะ เพราะนั้นเราต้องฆ่าบาโฟจูเนีย25ตัวนะครับ แล้วก็ฆ่าไอ้มูก้านะไอ้ตอบองเพชร45ตัวนะครับ เพราะนั้นเป็น quest ที่ยาวนานมากนะครับ เพราะนั้นเดี๋ยวจัดเลยแล้วกัน น่าจะเป็นแค่มอน quest นะเลเวล60นะ เพราะว่า น่าจะฆ่าจบแล้วก็หายไปเลยละมั้งนะ25ตัวนะฮะ ก็สู้ๆกันแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวผมเอา knight มาช่วยดีกว่า quest จะได้ไปได้ไวขึ้นนะฮะ ก็เดี๋ยวขอเคลียร์ monster 2 quest ก่อนนะครับ โอเคนะครับ หลังจากที่ฆ่าบาโฟจูเนียกับ อะไรนะมูก้าเรียบร้อยแล้วนะฮะก็มาส่ง quest กันเลยนะครับยังไม่จบยังมี quest ต่อนะฮะ โอเคส่วนไอ้บาโฟอ่ะผมจะบอกว่ามันต้องเก็บของนะครับ25ชิ้นนะฮะไม่ใช่ค่า25ตัวนะ นั้นก็หลายตัวก็ไม่ได้ของนะครับโอเคมันมีให้ค่ามอนอีกแล้วแต่ว่าอย่างที่บอกนะฮะเราส่ง quest กันก่อนดีกว่านี่ยังมีให้ค่าอีกนะครับก็เป็นน่าจะ golem นะ golem หาของ10อัน นะครับก็อยู่ในบริเวณพื้นที่นี้หมดไม่น่ามีปัญหาอะไรอ้าวแถวนี้ให้ค่าตัวอะไรวะเนี่ย <laughs> นะไม่เป็นไรเดี๋ยวจะส่ง quest ก่อนนะฮะ วิ่งอย่างเร็วครับผมโคตรชอบเลยเกมนี้เดี๋ยวลองยิงหมาดูดิให้ค่าหมานะครับกับ golem นะครับก็เดี๋ยวส่ง quest กันก่อนกันละกัน เผื่อมี quest อะไรให้ทำอีก ให้ค่า golem 45ตัวครับซึ่ง โอเคเดี๋ยวเราลองไปดู quest ฆ่า golem กับ quest เก็บหินแล้วกันอ้าวมันคนละที่กันนะฮะ ก็เดี๋ยวเราเดินไปดูแล้วกันอันนี้ quest อะไรวะเนี่ยโอ้มี quest ให้ ไม่ได้มี quest ฆ่าด้วยครับเดี๋ยวเดินไปดูก่อนนะฮะ ตักน้ำจากโอเอซิสแน่นอนใช่เลยครับผมไม่ใช่ตักน้ำครับกินแอปเปิลครับ นั่งไงอ่ะ กรึบกรึบแค่เนี้ยนะแค่เนี้ยนะผ่านแล้วโอเคไปส่งนะจนกว่าจะมี quest ต่อสู้เกิดขึ้นนะฮะ ดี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  go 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 อ๋อเหมือนกับเราไปตักน้ำแอปเปิลให้ผู้หญิงคนนี้ครับผม เป็นแอสนะครับหมดอะไรตายอย่างมากนะฮะ แล้วก็แอสเธอก็ให้ไปที่อื่นนะครับ ตรงนี้คือที่ไหนอยู่ตรงกลางนะครับโอเคก็เดี๋ยว ลองดู quest อันนี้ก็แล้วกันอันนี้ให้ค่าอะไรวะ ลองเดินไปดูครับใกล้เคียงกันครับ โอ้มีไก่ด้วยไก่ตัวนี้เป็นเทศกาลนะฮะอ๋อนี่ให้เก็บแสงโอเค10อัน เป็นหินกับ golem นั่นเองนะครับโอเคก็เก็บหินแล้วกันแล้วผมชอบอย่างหนึ่งนะคือเวลาเป็น quest เก็บของอ่ะ คือเราเก็บแค่ตัวเดียวพอเว้ยมันจะได้ของทั้งสองตัวเลย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราเล่นด้วยกัน2คนอย่างเงี้ยช่วยกันเก็บแป๊บเดียวครบเลยนะครับ อันนี้ก็คือเป็น quest เก็บหินเนาะ10อัน ก็ไม่ยากเท่าไหร่ แต่ระวังคลิกผิดไปบวกกับ golem ก็แล้วกันนะครับ6ละ7ละ อ๋อมันมีคนเก็บตัดหน้าผมด้วยเนาะก็ว่าแล้วทำไมอยู่ดีๆบางอันผมเก็บไม่ได้วะ อันหนึ่ง โอเคเกิดพอดีแล้วก็มีอีก quest หนึ่งให้ มันเดินอัตโนมัติเลยครับ มันเดินอัตโนมัติเลย แล้วให้มาทำอะไรตรงนี้เนี่ยอ๋อมีบอสครับผมเฮ้ยพีทเดินไปไหนเฮ้ยพีท เดินไปไหนเฮ้ย เหมือนจะมีอะไรลั่นๆครับผม AB ก่อน เก็บหินเสร็จแล้วก็เดินมาบริเวณนี้มันจะมีเหมือนกับ quest เกิดขึ้นนะครับคุยปุ๊บก็มีบอสมาดุกโผล่ออกมาตามที่เห็นนะครับ buff เต็มที่ครับอ้าว Knight ผมหลุดไปไหนวะท่าทางโทรศัพท์อีกเครื่องแบตหมดแม่ไม่เป็นไร เฮ้ยบีดหน่อยดิSP เต็ม บุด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 เหมือนนกออก 3,700 ครับอันนี้อินแค่เท่าไหร่เองไม่เยอะนะฮะ โอเคเสร็จแล้วนะครับอันนี้มันก็ให้ไปส่ง quest ละ แต่ว่าเดี๋ยวมันมีอีก quest หนึ่งตรง โอเคไปส่ง quest แล้วนะฮะ โอเคเดี๋ยวผมขอฆ่ามอนก่อนกันละกันนะครับก็มี ให้ฆ่า golem 45 ตัวแล้วก็ให้เก็บของจากหมาป่าแดงใช่ไหมอีก25 ชิ้นนะครับลองกดดูก็ได้นะมัน quest ขึ้นนะครับ นั่นแหละก็ขอฆ่ายาวๆเลยครับน่าจะใช้เวลาสักพักใหญ่เลยนะฮะหมาแดงเลเวล53นะครับเผื่อใครจะ bot ก็คลิกให้ถูกกันแล้วกันนะครับขอตัวฆ่าก่อนส่วน golem เลเวล55นะเดี๋ยวลองดูอีกทีใช่53กับ55นะครับ ก็ bot กันเต็มที่ครับ โอเคในที่สุดก็ฆ่าจนครบนะครับ golem นี่เป็นตัวอะไรที่แบบว่าฆ่ายากมากนี่ถ้าไม่ได้เล่นสายนกไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะฆ่ามันตายนะครับ คืออย่าง golem อ่ะมันจะค่อนข้างถึก นะครับถึกต่อการโจมตีปกติต้องใช้เวทต้องใช้อะไรอย่างนี้นะครับพอดีผมเล่นสายนกไงก็เลยแบบ ค่อนข้างโชคดีครับยิงแป๊บๆนกออกนกออกอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับเฮ้ยบอสหมานี่ว่า บอสหมาป่านะครับ เคยฆ่าได้ทีหนึ่งวิธีการฆ่าคือต้องลากมันเข้าไปในเมืองเว้ยแล้วก็ต้องลุมกันเยอะๆเพราะว่าในเมืองมันจะมี NPC คอยฮิวให้เราอยู่เมื่อวานผมแอบฆ่าไปรอบนึง แต่ว่าไม่ได้ฆ่าแค่2คนนะฆ่ากันทั้งแทบจะทั้งเซิร์ฟเอ้ยผมลืมส่ง quest ตัวพีทเวรกรรมอ่ะนี่ก็เป็น quest หลักโผล่ขึ้นมาตรงนี้ครับ แต่ว่าโอเคอ่ะเดี๋ยวผมค่อยเอาพีทไปส่งก็แล้วกันเมื่อกี้ลืมเลยนะฮะก็มี quest หลักโผล่ขึ้นมาอีก2 quest นะครับอ่ะ โอเคแล้วก็ได้ quest ได้อะไรกันเต็มไปหมดเลยนะครับเนี่ย โอเคนะครับ อ่ะก็เดี๋ยวต้องย้อนกลับไป บริเวณนี้พอดีนะฮะโอเคไม่เป็นไรก็เดี๋ยวมี quest ด้านขวาล่างด้วยนะครับก็ถือโอกาส ไปส่ง quest ให้พระด้วยเลยก็แล้วกันนะครับโอเคเฮ้ยโอ้โห นายเทลตัวเริ่มเลยอย่าพึ่งเพราะว่าพีทผมยังไม่ได้ส่ง quest ครับเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวพี่กลับมานะฮะ เจอนายเทลตัวเริ่มเลยนะครับ โอเคครับคราวนี้กลับมาแก้แค้นนายเทลครับผมอ้าวหายไปไหนแล้ววะ นี่ครับเลเวล50นะครับใช่ปะ61ครับผม bot ที่เลเวล61นะจัดไปคราวนี้มีนักดาบมาช่วยแล้วนะฮะ แล้วผมก็ set bot ใหม่ให้พีทมันช่วย Holy Light นะครับเพราะ SP ของพีทเด้งทันครับ แต่ว่าต้องคอยกด V เองอะไรเองนะไม่เป็นไรก็ขยันเอาเล่นบ่อยๆเอ้ยเดี๋ยว พีทฮิวหน่อยนี่ข้อเสียของอีกอย่างหนึ่งนะครับคือพีทมันมัวแต่จะ Holy Light ไงบางทีแบบจริงจังหวะฮิวก็ไม่ฮิวอะไรอย่างงี้เป็นต้น โอเคพอมี3คนแล้วทุกอย่างดูดีขึ้นและง่ายขึ้นมากครับ เรียบร้อยนายเทลโอเคกลับไปส่ง quest กัน ไปนี่วิ่งตามกันกรุกกรุกกรุกเลยนะฮะ แล้วก็ มีคนมาแชร์ประสบการณ์ของไนท์ด้วยนะฮะในคลิปที่แล้วเนาะ เป็นผู้หญิงชื่ออะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้วขอโทษด้วยนะฮะเขาบอกว่าพอเล่นอะไรอะ เล่นสายดาบไม่ค่อยรุ่งเท่าไหร่สำหรับเขาเขาก็เลยเล่นสายหอกอะไรอย่างงี้เป็นต้นโอ้อะไรอะเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวพีทส่ง quest ด้วยเฮ้ย นะครับเดี๋ยวให้พีทส่ง quest ด้วย โอเคก็ให้มันชาร์จพลังแป๊บเดียวแล้วก็อ่ะมีของขวดใหม่มาใช้ครับผม ใช้แล้วไงฮะผ่าน quest เหรอ ตอนนี้เดี๋ยว Knight ผมยังทำไม่ได้นะครับ Knight ผมเลเวลไม่ถึงนะ โอเคมันให้กลับไปข้างบนแล้วแต่ก่อนกลับไปเดี๋ยวผมขอไปด้านขวาล่างก่อนกันแล้วกัน นะครับน่าจะ มีอะไรบางอย่างให้ทำก่อนนะครับ โอ้เดี๋ยวใครแข็งโอ้โหพีทแข็งกับ นักดาบแข็งครับโคตรเซ็งเลยคือ ที่เนี่ย โกเลมมันมี skill Stone Curse ไงแล้วเป็นวงนะครับก็ทำให้คนที่อยู่ในวงแข็งหมด นะแข็งหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยนะเอาไม่เป็นไรเดี๋ยวรอให้พวกนั้นวิ่งตามมาครับอ๋อ quest เป็นหมวกเหรอใช่เหรอ quest หมวกเหรอ ผมทำไม่ได้สักทีพวก quest หมวกเนี่ย คุยแล้วก็ไม่มีอะไรอ่ะช่างมันฮะโอเคเราต้องมาคุยกับคนนี้ครับโหโคตรเท่เลยแอดคอร์สครับ
成为我会员，
แหม
我们已经聊得够，保持冷静，时刻注意周边的形势。
แล้วก็มันให้ไปคุยกับตัวนู้นต่อ ตัวนู้นนะฮะเดี๋ยวแป๊บนึงเอาพีทไปก่อนเดี๋ยวลืมอีก พีทชอบลืมส่ง quest อ่ะผ่านแล้วเหรอยัง มี quest ผุดขึ้นมาอีก2อันครับอย่าบอกนะว่าเป็น quest ฆ่าพี่ฆ่ามอนแถวนี้จนเบื่อแล้วนะ2 quest ครับ ฆ่าอีกแล้วครับผมคราวนี้ฆ่าหมาแดงครับ <laughs> ฆ่าหมาแดง55ตัวนะฮะแล้วก็โอเค quest มี quest ผุดอยู่ตรงนี้ด้วยงั้นก็เดี๋ยวไปรับ quest ข้างล่างกันก่อนเลยกันละกันนะครับอย่างเซ็งเลย quest ฆ่ามอน55ตัวรู้ไหมผมใช้เวลานานแค่ไหนกว่าจะฆ่าได้ครบ55ตัวแต่ข้อดีของการ สู้ quest ฆ่าเนี่ยเราพยายามหา กลุ่มคนที่กำลังล่า monster ตัวนั้นอยู่มันจะมีพวก bot อะนั่นแหละมันก็จะล่ามอนอะไรพวกนั้นอยู่เราก็ไปแจมพวกนั้นแหละอ่ะก็ตั้งตี้ไปแจมอะไรพวกนั้นมันก็จะทำให้การ เก็บ monster ที่เป็น quest จำนวนคนเนี่ยจะไวขึ้นไม่ใช่จำนวนคนจำนวนตัวไง45ตัว50ตัวอะไรเงี้ยมันจะได้ฆ่าได้ไวเพราะว่าแค่เราโจมตีตัวเดียวเนี่ย
别惹我，也不过是大一点的靶子。
มันก็จะผ่าน quest แหละนะครับโอเคให้ฆ่าโกเลมอีกแล้วครับแล้วก็หมาแดงเหมือนเมื่อกี้เด้ๆเลยนะฮะทำไมไม่ยอมให้มาทำพร้อมกันก็ไม่รู้นะฮะ ก็เดี๋ยวผมขอ warp ขึ้นไปข้างบนกันละกันดูว่ามันเป็น quest อะไรดีกว่านะครับเผื่อเป็น quest ฆ่าจะได้ฆ่าทีเดียวเนาะเดี๋ยวขอขึ้นไปดูก่อนกันละกัน โอเคกว่าจะเดินขึ้นมาถึงนะครับ
苏锦，下次经过我身边的时候，
ผ่าน quest ครับผมก็ไม่มีอะไรแล้วนะก็เดี๋ยวไปฆ่ามอนตามที่มันกำหนดได้เลยนะครับ
安静。
แล้วก็เมื่อกี้ เอ้ยเดี๋ยว quest ประจำเมืองไอ้ตัวนี้โผล่ขึ้นมาแล้วนะฮะ คือ quest ไอ้พวกนี้จำได้ไหม ซึ่งมันจะเป็น quest ที่ให้ฆ่ามอน300ตัวแต่ก่อนจะฆ่ามอน300ตัวเนี่ยมันจะให้เราไปหาของก่อนเพราะฉะนั้นก็รับเดี๋ยวผมสอนทำ quest นี้ด้วยเลยกันแล้วกันนะฮะ เพราะว่ามันจะเป็น quest ที่ไปหาของพอดีผมมีของอยู่แล้วไงมันเลยผ่านเลยทีนี้เลยไม่รู้เลยมันให้หาอะไรเวรกรรม
不管是盛如风而来，
แหมแต่ผมมีอยู่แล้วไงมันเลยผ่านเลยนะครับคุยกับมันยิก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 อะฮะบางทีมันหยิ่งครับคุยกับมันครั้งหนึ่งแล้วมันไม่ยอมดำเนิน
如风而来，
quest ให้เราต่อนะครับโอเคคราวนี้ quest ฆ่ามอน300ตัวฆ่ามูก้า300ตัวไอตะบองเพชรอะโผล่แล้วนะครับ quest แรกนะครับมันจะมีประมาณ3 quest
如风而来，
เดี๋ยวลองคุย quest ที่2มันให้หาอะไรนะฮะ
去。
อ้าวผมก็มีอีกอยู่แล้วโอ้เวรกรรม
不管是盛如风而
ก็เลยไม่รู้เลยนะฮะให้ทำอะไรไม่รู้ครับแต่คือผมมีอยู่แล้วทั้ง2ตัวอย่างเศร้าเลย
如风而来，如风而去。
แล้วก็ถ้าเกิดหาของมาให้มันได้แล้วนะครับ monster ที่มันให้ฆ่าอีก300ตัวคือ golem ครับ
不管是盛如风而来，
แหม quest สุดท้ายแล้วที่ผมจะทำกับมันได้นะฮะดูซิ
去。
ให้หาอะไรเอ่ยผมก็ดันมีของที่มันให้หาหมดอยู่แล้ว <laughs> โอ้โห
不管是盛如风而来。
แต่อันนี้ผมจะพูดเป็น guideline ให้กันละกันของที่มันให้หาส่วนใหญ่นะครับมันจะขึ้นมาเป็นชื่อเลยเราคลิกปุ๊บมันจะให้ไปหา NPC ที่ขายของชิ้นนั้นเลยพอเราไปถึง NPC ชิ้นนั้นแล้วนะครับเทียบตัวอักษรเอาครับว่ามันให้ซื้ออะไร โอเคนะครับค่าหมดเรียบร้อยครับผมใช้เวลาสักพักใหญ่เหมือนกันนะฮะมาส่ง
找死！魔物，也
quest มี
别惹
quest ต่อนะครับ
魔物，
คราวนี้ให้มาตรงนี้
也不过是大一点的靶子。
นะแต่เรายังไม่ได้ไปส่งข้างบนนะใช่ป่ะนี่ข้างขวาข้างขวามันจะมีให้ส่งอีกเอ้าเดี๋ยวนะ ให้เดินมาบริเวณรอยแยกครับแล้วไงอ่ะ มี monster มาให้จัดการเป็น golem ตัวใหญ่ใช่ไหมอ่ะใช่ครับนี่ครับ golem ตัวใหญ่ เดี๋ยวนะตัวพีทผม โอเคต้องเดินไปให้มันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นด้วยนะครับแล้วมันจะ quest มันจะเปลี่ยนไปให้ฆ่า golem โอเคเกือบงานเข้าละเกือบงานเข้าละ AB แป๊บนึง AB AB โอเค มองเลยมองไม่เห็นเลยครับแอบอยู่ตรงพงหญ้า <laughs> ติดต้นไม้โอเคไม่น่ามีปัญหาตัวนี้ เรียบร้อย quest ผ่านแล้วนะครับกลับไปคุยกับคนเดิมนะฮะป้าย ถ้ามาคนเดียวก็ปั๊มยาหนักหน่อยนะครับมีคนมาถามผมอยู่เป็นระยะระยะนะว่าทำยังไงถึงจะเล่นสายไหนไม่เปลืองยาบอกเลยยังไงก็เปลืองผมเล่น hunter สาย AGI deck มาก่อนใช่ไหม
找死吗？我从不失手。
ถ้าใครจำได้ตอนที่ผมยังไม่โดน ใช้คำว่าอะไรอะตอนที่ยังไม่เป็น P Open Beta ยังเป็น Closed Beta ครั้งที่2 อยู่อะผมก็เล่นสาย
给我魔物，
AG Deck มานะครับ
也不过是大一点的靶子。
ก็จะเห็นว่าโคตรเปลืองปั๊มเลยนะฮะโอเคอะไปด้านขวากันครับ เอาละส่ง quest กันครับอ้าวยังมี quest อีกเหรอส่งแล้วมี quest ให้รับต่ออ่ะไม่เป็นไร quest รู้สึกจะยาวเหมือนกันนะเนี่ย
成为我们的一员，
Assassin Cross สุดเท่ว่าไงครับ
保持冷静，时刻注意周 边的形势。
level up ครับ 53ครับ โอเคยังคงมี quest อยู่นะฮะยังคงมี quest อยู่ให้ค่าตัวอะไรไม่รู้ระหว่างนี้เดี๋ยวอัพ stat กันก่อนนะครับตอนนี้ผมก็เล่นใส่นกเต็มตัวเนาะก็กำลังอัพ stat ไล่ขึ้นมาโดยจะเป็น AGI นำนะครับอันนี้ผมเล่นของผมเองนะครับสายมั่ว AGI นำนะฮะเดี๋ยวอัพให้ทุกอย่าง30นะครับเดี๋ยวอย่างอื่นค่อยว่ากันแต่ตอนนี้ AGI จะนำเฮ้ยให้ค่าบอสมาครับแต่ไม่ใช่เป็นบอสของจริงนะบอสของจริงจะมีบริวารเต็มเลย เงี้ยก็จัดการครับเป็น monster ระดับสูง โคตรโชคดีเลยที่เอานักดาบมาด้วยนักดาบผมนี่ bash รัวๆครับทำให้ ศัตรูติดมือง่ายมาก นกออกไปนกออกรัวๆตราบใดที่พี่มี SP นกออกรัวๆเอา SP หมดนะยิงไป SP หมดครับผม ฮีทแล้วฮิวหน่อยฮิวหน่อยเฮ้ยฮิวทีเดียวเต็มครับผม เรียบร้อยอีกหนึ่งศพ ไปไหนต่อ เอายังฆ่าไม่ได้หรอนึกว่าเห็นเลือดมันน้อยๆจริงๆเลือดมันเยอะนะ <laughs> เลือดมันเยอะนะ โอเค quest อื่นไม่มีแล้วนะเนี่ยใน map เนี่ยหมดแล้วนะก็คุยกับคนนี้ต่อว่าไงจ๊ะแอดสาวสุดสวย อ่ะ quest ยังไม่หมดนะครับยังมีอีกนะครับ ก็คือเดี๋ยวขึ้นไป ที่ตัวเดิมครับตัวเดิมแอดคอร์ด
保持冷静，时刻注意周边的形势。
แล้วก็มีลูกศรชี้ขึ้นไปข้างบนแล้วครับน่าจะ โอเคเดินกันอีกแล้วครับขี้เกียจกด B wing เปลืองมากเลยเดี๋ยวไว้ใช้ตอนทำ quest ป้ายกันแล้วกันเดี๋ยวกลับขึ้นไปข้างบนก่อนครับ เอาล่ะส่ง quest กันหน่อยดูซิมีอะไรให้ทำอีกมี quest ใหม่โผล่ขึ้นมาเลยนะครับ
别惹麻烦，清醒点，清醒点，别惹麻烦。
แล้วก็ quest กล้องถ่ายรูปกลับไปถ่ายตรงเมื่อกี้นะครับเมื่อกี้ผมถ่ายตรงนี้มาแล้วนะเป็นซากปรักหักพังนะฮะเดี๋ยวไอ้นี้เดี๋ยวค่อยว่างค่อยไปถ่ายโอเคครับก็เดินมาตรงนี้นะครับซึ่งตรงนี้เป็นทางเข้าพีระมิด เราน่าจะเคยใครที่ทำ quest ประจำวันแถวนี้จะเห็นว่ามีเอาหมาดำไปส่งที่กลางพีระมิดใช่ไหมโคตรโหดเลยนะ monster บริเวณรอบๆนะครับ แต่เรายังไม่ถึงขั้นที่จะต้องเข้าไปครับคุยกับ knight ก่อน
一切为了团我的信念，
โอเคครับได้ quest กล้องมาอีกแล้วครับก็เดี๋ยวพีทเอาทีละคน
不可捍卫。
ก็เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนแล้วกัน แล้วก็ quest ต่อไปต้องเลเวล55แล้วนะครับก็โอเคนะถือว่า quest level 50นี่ ได้เลเวลมานิดเดียวเองนะเนี่ยได้มาเวลเดียวเองนะเนี่ยถ่ายหน่อยโอเคยอดพีระมิดสูงชันนะฮะ ได้มาเลเวลเดียวเองนะพูดถึงก็ น่าจะเป็น guideline แนวทางให้กับเพื่อนๆได้นะครับว่าเลเวล50เนี่ยที่ quest เมือง Morocc เนี่ยเขาทำอะไรกันยังไงบ้างนะฮะก็จะสังเกตเห็นว่าส่วนใหญ่ก็เป็นฆ่ามอนนั่นแหละแล้วก็มี quest ปลีกย่อยอีกเล็กน้อยนะครับแล้วก็ไอ้พวก quest ฆ่า300ตัวจากไอ NPC ที่ผมชอบเรียกมันว่าเจ้าเมืองใช่ไหมจริงๆ NPC ตัวเขียวนะครับนั่นแหละก็นะมีให้ฆ่ากันเยอะแยะเลยนะครับก็พยายาม bot ก็ดูเวลานิดนึงครับ bot เพลินบางคนชอบมาถามผมว่าไป bot ที่ไหนดีเดี๋ยวดูดิเห็นนะ <laughs> ผมเหลือแค่อีก100 นาทีเท่านั้นนะฮะ EXP จะโดนหารหมดนะเพราะนั้นก็อย่าลืมทำ quest ไอ้พวกนี้ด้วยนะไอ้ที
小组作战会更有优势，可别激死了呀！
่ ให้เก็บ EXP ตามจำนวนตัวเลขอ่ะอย่าลืมทำไอ้พวกนั้นด้วยนะครับจะได้ EXP ขึ้นไวๆนะฮะส่วนเทคนิคการเก็บเวลก็เหมือนเดิมไม่มีอะไรจะพูดเพิ่มเติมนะฮะก็คือเรื่องของ ใช้คำว่าอะไรอ่ะ ทำ quest ป้ายนะครับสำคัญที่สุดนะฮะ quest ป้ายสำคัญที่สุดนะครับทำทุกวันนะฮะ bot ไม่ถึง300นาทีไม่เป็นไรครับแต่ก็คือ quest ป้ายเนี่ยสำคัญที่สุดแล้วนะถ้ามีเวลา bot ก็ค่อย bot นะช่วงนี้เป็นช่วงตรุษจีนด้วยนะฮะก็มีกิจกรรมทำ quest ป้ายได้มากกว่าปกติหน่อยนึงนั่นแหละก็ต้องกอบโกยเลเวลนะฮะเดี๋ยวพอเลเวล55เดี๋ยวก็เจอกันใหม่นะครับนี่เพิ่ง53เองนะครับคงอีกนานแน่นอนครับก็ติดตามภารกิจกันต่อไปได้นะฮะสำหรับคลิปนี้นะฮะ Ragnarok Mobile นะ EP ที่14นะฮะไว้เพียงเท่านี้กันแล้วกันนะครับก็เดี๋ยวเจอกันอีกครั้งหนึ่งตอนเลเวล55นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีครับผมบ๊ายบายครับ